เออวันนี้เราจะมาอัดแบบ ลง ไม่ เราจะไปให้ถึงสุดๆเลยแล้วเราจะ อัด Let's go เราจะอัดตั้งแต่หนึ่งเมตรไปถึงสาม สามร้อยล้านเมตรอ่ะสามสิบล้านเมตร สามพันล้านเมตร สามสิบล้านเมตรเลย จุดจบอยู่ที่สามสิบล้านเมตรอืมน่าจะยาวน่าดู หนึ่งนาทีนี่แหละน่าจะหนึ่งนาที นะชิวๆไปก่อนนะครับ เริ่มโคจรสู่อวกาศ ต่อไปน่าจะตกใจนะ ต่อไปมันแบบเออมันจะกลายเป็นสีแดงหมดเลย ถ้าขี้เกียจดูก็สคิปเลย โอ้ หนึ่งนาทีแล้วอ่ะ ขี้เกียจดูก็เพิ่มเวลาได้เลยไม่การสคิปเลยแบบข้ามไปดูอีกอันหนึ่งเลยอะ ใครใกล้นะครับเกมนี้คือเกมชื่อว่าจรวดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแปลอังกฤษเป็นอะไรอะ แต่ว่าผมแปลไทยอยู่ตอนนั้นมัน กระดุมนะเออมันแปลไม่ค่อยรู้เรื่องอะ กระดุมนะทุกคนคิดถึง คิดว่ามันเป็นความสูงด้วยกัน หนึ่งหมื่นเมตร ไม่นี่ หนึ่งแสนเมตรไม่นี่เออนี่ไงเดี๋ยวละ เริ่มหลอนละ เออลดเสียงหน่อย ที่นี่ประเทศอะไร ที่นี่ประเทศ Skibidi Toilet โอริโอกิเลียซิมาเย สองนาทีแล้วอะเร็วๆหน่อยดิ ทำไมเสียงมันดังเรื่อยๆวะ ฟังไม่ได้ ค่อยดีขึ้นอ่ะไม่ได้เสียงเลย ไม่แต่เพื่อคอนเทนต์วะ ไม่เลย อันนี้เพิ่งไอ้นี่มันจะเป็น อยู่ไกลจากแมปประมาณเออน่าจะ ขั้นสองแล้วมั้ง อยู่ไกลจากแมปอ่ะ มันจะเกิดภาพ error ขึ้นเรื่อยๆเรียกง่ายว่าภาพมันจะดูขยิกขยี้แล้วภาพมันจะแบบ ยืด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 ไปเรื่อยๆนั่นแหละ ก็เปลี่ยนสีใหม่ละ ภาพมันจะแบบดูไม่ค่อยรู้เรื่องไปเรื่อยๆอ่ะ ถึงขั้นสิบมันจะมองไม่เห็นตัวละครเราเลยแล้วมองไม่เห็นชื่อด้วย แต่นี้ไม่ต้องห่วงครับถ้ามากับเพื่อนนี่มาได้ประมาณสี่คนเลย แล้วแต่ว่าจะมีเพื่อนทรยศออกจากเกมไปก่อนนะ ถ้าผมไม่ลดเสียงมันอาจจะแบบบูเต็มเลยอะ ถ้าจะแบบเสียงน่าจะดู เต็มเลย มันแดงก่ำหมดเลยแสดงว่าผมไม่สามารถมองตัวผมได้ละ รอมันถึงขั้นระดับขาวก่อนค่อยมอง แบบขาวอยู่ที่ประมาณ โอ้ตีง่ายๆประมาณหนึ่ง เอ็ม ด้วยกัน ไม่สิหนึ่งที หนึ่ง trillion อะอันนี้มันหนึ่ง อันนี้เพิ่งหนึ่ง เอ็ม ทุกคนฟังเสียงสิ ถ้าผมไม่ลดเสียงมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าอยากฟังเสียงดังๆ เพิ่มเสียงเองนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว แค่หนึ่ง trillion แล้ว มาแล้ว เดี๋ยวดูดิ โอ้ชิต เราจะไปดูข้างในเลยกัน อืม หนึ่งวิลเลียนแล้ว เมื่อกี้พูดผิด อันนี้เสียงเบาลงละ ดูสิ โอ้โอ้มาซูมเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ รอไปเรื่อยๆ สามวิลเลียนมั้งจบเกม ไม่สิมันต้องเยอะกว่านั้น ตอนนี้ กระดุมถึงหนึ่งหนึ่งใกล้สองวิลเลียนแล้ว อ่ามันจะไอ้สามวิลเลียนนี่แหละมันจะจบที่ไอ้รูปภาพอันนี้แหละ โอ้ดูดูโอ้โหเราดูความเร็ว แปดนาทีแล้วอ่ะเร็วจัง อืม สภาพผมในตอนนี้ โอ้ Skibidi Skibidi โอ้ Skibidi สามวิลเลียนนี่แหละ เสียงอื้อน่าจะเสียงจรวดมั้ง นี่คือสภาพของผม โอ้อันนี้มืดไปเลยอะ เออว่ะถ้าดวงอาทิตย์ตรงนั้นแล้ว อันนี้คือด้านมืดของเราใช่ไหม แล้วดวงอาทิตย์มันอยู่ตรงนั้นแล้วมันอยู่ไหน นี่อวกาศนะเว้ยอย่าทำให้กูผิดหวัง สามวิลเลียนแล้วระวังโดน jump scare ไม่ใช่ jump scare ธรรมดาหรอก เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเตือนเราแล้วมันก็ระบองเลยอะ ได้ละ โอเครออีกประมาณ เจ็ดเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดหมื่น ใกล้จะจบเกมละ มันไม่ถึงดวงจันทร์หรอก ดวงจันทร์ใช้เวลาสามวันถึงจะถึง นี่ใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงแม่งก็ถึงโอ้สิบนาทีแล้วอะ ตรงนี้หูเริ่มอื้อแล้ว ฟังจากเสียงก็รู้นะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมผมมองไม่เห็นหลังคา ตอนนี้กราฟิกเริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ถึงสี่ million หรอกมันถึงแค่สาม million แหละ jump scare ลังมาระวังทุกคน jump scare กำลังมา หรือว่าสี่ million วะ สี่ million หรือเปล่า เอ้ยเดี๋ยวตอนนั้นมัน มันมันสาม million สมองกูอื้อเหรอ กูเพิ่งเข้าใจ เมื่อไหร่จะถึงกาแล็กซี่ โอ้หน้าจอเบลอหมดแล้ว ขาจรวดเครื่องบิน ไม่ใช่ดิจรวด ไปบอกเครื่องบินได้ไง หรือมันจะเพิ่มโซนใหม่เข้ามาหนึ่งโซน เดี๋ยวเข้าใกล้ดีกว่าเดี๋ยวจะโดน jump scare อีก อ้าวอีกโซนนึงเหรอ เอาเอาอะไรอ่ะ นี่ไม่มีเสียงเลยนะ โอ้โห แล้วดูสภาพยาน เละตุ้มเป๊ะ เล่นแบบ first person ระดับประมาณระดับสิบเอ็ดอ่ะ มันจะถึงเท่าไหร่วะ มืดจัด ไม่เหลือแสงสว่างให้เรามองเห็น เหมือนเสียงลมอย่างเดียวอ่ะ มีแต่เสียงลมอ่ะ สามนาทีแล้ว เร็วๆ จบสักที I just fuck you I love Roblox ยิ่งเข้าใกล้เสียงยิ่งดัง อู้อู้อู้ จะพยายามไม่หันไปมองตรงด้านมืดเลยกัน อืม มันก็ดูออกมีสีแดงอยู่นะ มองดีๆดิทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่คลิปสั้นแล้วว่ะ ดูดีๆ ตกใจหมดเลย คราวนี้ด้านมืดหมดแล้วอะ มองไม่ได้แล้วอะ คือผู้พัฒนาเกมจะไม่มีอะไรนอกจากเปลี่ยนเป็นสีดำกับสีแดง แค่เนี้ย แค่เนี้ยเลยเหรอ ความเร็วเพิ่มคูณสาม ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่ภาพนะ หรือว่าใช่วะ ใช่วะ ภาพเริ่ม error แล้วอะ เอาจริงๆก็อยากปิดคลิปนะ แต่ก็พยายามยังไม่ปิดอ่ะ อยากให้ถึงสิ้นสุดอ่ะ อย่านะเว้ย เก้า million แล้วนะเว้ย คุณภาพเกมเริ่มกากลง เริ่มย้อนยุคเริ่มยกย้อนยุคแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย แค่นี้แล้วกัน ไม่ไหวแล้วอะ ภาพมันเบลอไปหมดอะไม่ไหว แค่นี้ก่อนแล้วกัน